สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มา พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผม วันนี้ผมเอามีลูกอมชานหมากนะครับ ลูกอมชานหมากปิดตาหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นพัฒน์มงคลร้อยปีนะครับผมมา มารีวิวให้ดูนะครับ รับชมนะเพราะว่ารุ่นนี้เพิ่งออกนะครับ เพิ่งออกได้เดือนตุลานะครับ เดือนตุลาต้นเดือนที่ผ่านมานี่ครับ นะก็ราคารุ่นเนื้อก็ ไม่ไม่แพงนะครับผมแล้วก็แต่ว่าที่สำคัญคือสร้างน้อยมากนะครับ รุ่นนี้ สร้างน้อย น้อยที่สุดเลยนะครับ น่าจะ น่าจะน้อยมากนะครับ คือ ต้องบอกว่าไม่ถึงร้อยลังครับนะ เดี๋ยวมาดูใบรายการนะวันนี้เดี๋ยวขอแกะก่อนนะครับ เพราะว่า ผมเอามาเนี่ย ยังไม่ได้แกะซีลเอ้ยยังไม่ได้แกะที่เขา ห่อไว้เลยครับเขาแพ็คไว้นะครับ ห่อไว้อย่างดีนะครับกันกันกระแทกนะครับ นี่ตลับสีส้มนะครับแต่ว่าลูกอมซันลูกอมชานหมากนี่จะไม่ จะไม่ใหญ่นะครับ จะเล็กๆนะครับ ก็สวยดีนะครับ เดี๋ยวห่อมาหลายชั้นมากนะ คือ รุ่นนี้ต้องบอกว่า เอาผงพุทธคุณมา หลาย ทั้ง ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะครับผงพุทธคุณของรุ่นนี้ ตลับสีส้มๆแบบนี้นะ เดี๋ยวมาแกะอีก ถุงนึงก่อนนะ ยังไม่ได้เปิดดูเลยครับ ก็มา เปิด รีวิวคลิปมาดูพร้อมกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ได้มาเอามา เอามาสอง สองลูกนะครับ ลูกอม นะครับประมาณสอง สองลูก นะครับลูกอมลูกอมปิดตาหลวงพ่อพัฒน์เดี๋ยว กล้องไม่ค่อยจับภาพนะ ลูกอมชานหมาก ปิดตา นะครับรุ่นพัฒน์มงคลร้อยปีนะครับ พระราชมงคล วชราจารย์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากโมวัดห้วยด้วนนะครับ นครสวรรค์ครับออกปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับล่าสุดนี่ครับ ก็ ตลับเป็นสี สีส้มๆแบบนี้นะครับใหญ่อยู่นะครับตลับ ตลับหนานะครับตลับลูกอมนี้นะครับแต่ว่า ใหญ่กว่าตลับพระอีกนะครับแต่ว่า พูดถึง ลูกอมชานหมากนี่ไม่ไม่ใหญ่นะครับก็พอดีก็สวยครับทำกรอบใส่กรอบนะ รุ่นนี้นะ ตลับสีส้มนะครับเป็น งาน เพ้นท์ สกรีน นะครับ สกรีนสีสีทองนะครับตรงสื่อนะ มาดูข้างในเลยนะครับ อันนี้ผมได้ ใหญ่พอสมควรนะครับ ลูกอมชานหมาก นะครับก็รายการที่ยี่สิบห้านะครับ อันนี้ อันนี้เป็น ผง ก็คือข้างในเป็นเนื้อว่านเนื้อผงผสม เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับผงมงผงมงคลนะครับ ก็มี อันนี้เป็นหัว หัวนโมนะครับ รุ่น ลูกอมลูกอันนี้เป็นหัวฝั่งหัวนโมนะครับรายการนี้ ก็เป็นหัวนโมว่าจะเป็น เรียกว่าเป็นอะไรเป็นยัน กันภัยนะครับ เนี่ยฝั่งหัวนโมนะครับ ออกเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นองค์นี้ลูกลูกนี้นะฮะ ลูกนี้สีน้ำตาลนะครับผม ฝั่ง ว่านพุทธคุณเยอะนะ ตอกดาวกระจายนะครับ ดูค่อนข้างยากหน่อยครับอันนี้ลูกนี้ เดี๋ยวมาดูรหัสโค้ดนะ รหัสโค้ดน่าจะสองหลักนะ รหัสโค้ดน่าจะเจ็ดสิบ ดูด้วยตาเปล่าดีกว่านะครับผม ก็รหัสโค้ด รหัสโค้ดเจ็ดสิบนะ เป็นลูกอมประมาณนี้เลยนะครับ ลูกอมลูกอมชานหมากหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม รายการที่ยี่สิบห้านะครับ ก็อันนี้ อันนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะครับ อันนี้นี่เป็นผง ผงขี้ผึ้งนะครับ นะอันนี้เป็นผงขี้ผึ้งนะครับ ฝังตะฝังตะกรุดทองทิพย์นะครับ ผงขี้ผึ้ง ผงขี้ผึ้งฝังตะกรุดทองทิพย์นะครับ ผงผงสองสีนะครับผงแดงม่วงนะครับ ผงแดงม่วง ผงขี้ผึ้งนะครับ ตอกพอพัดพอพานดาวกระจายนะครับผม รหัสโค้ดสามหลักนะครับสองศูนย์ น่าจะสองศูนย์หนึ่งนะครับ รหัสโค้ดสองศูนย์หนึ่งนะครับเป็น เป็นสีม่วงกับสีม่วงครึ่งหนึ่งสีแดงนะม่วงตัดแดงนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เอฟ ซี ประมาณนี้นะ ฝังตะกรุดทองทิพย์นะ ได้สองรายการนะผมไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าใครที่ได้เป็น ฝั่งสิงห์นะครับงางาแท้นะครับ ก็จะ น่าจะมีหนึ่งเดียวในรังนะก็โชคดีไปนะครับอันนั้น อย่างผมได้เป็นรายการนี้นะครับก็แต่ก็พับฝังแต่ก็รวมมวลมวลสารทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะ รุ่นนี้ แล้วก็สร้างน้อยนะครับดูดูใบรายการดีกว่านะครับผม เผื่อคน เอฟ ซี บางบางท่านอาจจะอยากได้นะครับ นะครับรุ่นนี้นะครับลูกอมชานหมากปิดตาหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ร้อยปีนะครับ ลุ้นในรังมี มีลุ้นในรังนะครับสิง สิงงาขาวนะครับ งาแท้นะครับผม ฝังตะกรุดทองทิพย์นะครับ แล้วก็มีฝังตะ ฝังตะกรุดอ่า ฝังตะกรุดทองทิพย์นะครับแล้วก็มีฝังตะกรุดเงินนะครับ แล้วก็ฝัง ฝังเม็ด เม็ดนโมนะครับผม ก็จะจะมีแบบว่า มีหลายหลายแบบนะครับในรังนะครับแต่ว่าแต่ละแบบรายการหลักๆก็จะ จะมีอยู่ลุ้นเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าฝังตะกรุดเงินน่าจะ มีอยู่หลายลูกอยู่นะ ผมนี่ได้เป็นฝังหัวนโมนะครับคือเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นตะกรุดป้องกันภัยนะครับผมหัวนโมอะไรเงี้ย ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ใครรู้ลึกๆนะ ก็รุ่นนี้น่าจะร้อนแรงแน่นอนนะครับ แล้วก็มีฝังฝังทองด้วยนะครับผม นะมี มีอ่าจีวรหลวงพ่อด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้มีจีวรหลวงพ่อนะครับลูกนี้ นะคือมีจีวรหลวงพ่อพัฒน์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่า มีแต่เนื้อว่านนะครับผม นะพุทธคุณรวมมวลสาร มวลสารรวมอยู่ใน อันนี้ นะครับมี จีวรหลวงพ่อด้วยนะครับผมเศษจีวรหลวงพ่อ ก็จะมีมวลสารอยู่ครบหมดเลยครับทั้งทั้ง เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ ทั่วประเทศนะครับเขามารวมกันนะ กว่าจะสร้างเป็นรุ่นนี้ได้นะครับ ฝัง ฝังพลอยนะครับ แล้วก็ฝังตะกรุดทองแดงนะครับ ตะกรุดทองคำด้วยนะครับผม ในรังนะครับแล้วแต่ใครจะได้รุ่นอันไหนก็ถือว่าโชคดีไปนะครับ จัดสร้างแค่ห้าสิบลังนะ เอฟ ซี นะครับห้าสิบลัง ห้าพัน ลูกนะครับ แค่ห้าสิบลังแค่นั้นนะครับ สร้างน้อยมากนะครับห้าสิบลังลังหนึ่งก็จะมีอยู่ หนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยลูกในลังนะครับลุ้นนะครับ ลุ้นหนึ่งร้อยลูกในลังนะครับ ก็มีอยู่ ห้าพัน ลูกก็ ถือว่าสร้างน้อยมากนะบางท่านมีเอาไปก็ไม่ใช่อย่างผมนี่มีสองลูกนะบางท่านมีเอาตั้งแต่ตั้ง บางท่านเอาจะอาจจะเอาห้าลูกสิบลูกนะครับ ก็ถือว่าสร้างน้อยมากครับรุ่นนี้นะต้องเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ร้อนแรงแน่นอนนะกระแส ต้องคนคนตามหานะครับแล้วก็ราคาต้องแพงแน่นอนนะในอนาคตนะครับ นะผสมผงเนื้อว่านเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะครับผม มวลสารมวลสารครบ มวลสารแน่นเลยนะครับรุ่นนี้ นะ ราคาลุ้นละ ราคาลุ้นละ ลูกละอ่าสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยไม่เกินนี้นะครับคือถูกนะครับรุ่นนี้ ออกใหม่ๆถูกนะครับลุ้น ลุ้นไม่แพงนะครับเป็น คือไม่แพงก็จริงครับแต่ว่า ถ้าราคาอ่าเป็นที่ต้องการนะครับของของนักสะสมก็ราคาก็จะขึ้นเองนะฮะ แต่ว่าราคาลุ้นออกจากวัดมาใหม่ๆก็ราคาไม่แพงนะครับก็ประมาณนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นพระรุ่นไหนก็ตามนะครับผมหลวงพ่อพัฒน์นะครับก็ ราคาใหม่ๆจากวัดก็ หลักร้อยนะครับไม่ก็หลักพันขึ้นต้นนะครับหลักพันต้นๆประมาณนี้นะไม่เกินนี้นะ ออกจากวัดใหม่ๆนะครับผม แต่ว่าถ้านานไปแล้วก็ขึ้นหลักหมื่นหลักแสนนะครับบางรุ่น นะ ผมได้เนื้อเนื้อผงขี้ผึ้งนะครับ เนื้อผงขี้ผึ้งแดงม่วงนะครับฝังตะกรุดทองทิพย์นะครับ มีจีวรหลวงพ่อนะครับ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนี่ ฝังหัวนโมนะครับแต่ว่าเนื้อว่านก็สุดยอดนะครับแต่ว่าจำไม่ได้นะครับ คือเป็นชื่อยากมากนะผมรุ่นนี้ เพราะว่าเป็นรายการต้นๆนะครับเป็นรายการ อ่าเป็นรายการที่อะไรสิบแปดนะครับผมต้นๆนะครับ อันนี้รายการที่สิบแปดนี้ยี่สิบห้านะครับ ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเนื้อว่านนี่ก็มาจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับคือเอามาผสมกันหมดนะ พุทธพุทธคุณสุดยอดนะครับรุ่นนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ว่าผมจะมีรุ่นไหนออกมา รีวิวให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ใครเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามติดกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม